สำบายดีพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับ คือเก่าเหมือนเดิมครับ เช้านี้ครับ ที่อำเภอโนนนารายณ์นะครับ ตอนเช้าๆ ครับ หลังจากเลิกเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมที่จะเดินทางต่อครับ ทักทายพี่น้องยามเช้าครับ ศิลปินหลายผู้หลายคนกะสิแม่นไปหาหม่องนอนหาหม่องพักผ่อนครับ เพราะวันนี้เดินทางไม่ไกลครับ ประมาณ 270 กิโลครับมื้อนี้ หลายผู้หลายคนก็บอกว่าเดินทางถึงที่พักแล้ว แต่บ่ทันมีผู้ใดส่งพิกัดจักคนครับพี่น้องครับ ตอนเช้าๆ ครับ บรรยากาศอยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนาครับ หาบ้านผู้บ้านคนบ่มีครับ ในรัศมี 3 กิโล พี่น้องครับ ตอนเช้าๆ ทักทายยามเช้าครับพี่น้องครับ เตรียมตนเตรียมตัวออกเดินทางแล้ว เดี๋ยวเราจะไปกันต่อครับ อยู่ที่อำเภอรัตนบุรีครับ 270 กิโลครับ เช้านี้ แต่อย่าลืมครับพี่น้องครับ ซื้อบัตร พี่น้องคิดฮอดคิดถึงครับ มีออนไลน์วันที่ 8 9 10 ครับ ออนไลน์พี่น้องสนับสนุนคือเก่าเหมือนเดิมเหมือนเดิม เช้านี้ครับ เช้าๆ ทีมงานเขาก็กำลังเตรียมตนเตรียมตัวเก็บเวทีครับ เช็ดกระจกเช็ดบาดของสุขคือมัวแต่เนาะ ตอนเช้าต้องใส่แว่นตาพี่น้อง บ่ใส่แว่นตาบ่เห็นหุง ทักทายสวัสดียามเช้าครับ สู่ผู้สู่คนครับ เช้านี้ครับ อยู่ที่บ้านผักไหมครับ ตำบลโนน อำเภอโนนนารายณ์ จังหวัดสุรินทร์ครับ มื้อนี้ก็ยังเล่นต่ออยู่ครับ ในเขตพื้นที่ของสุรินทร์ครับ อำเภอรัตนบุรี เช้านี้ครับ บรรยากาศรอบๆ ครับตอนนี้
ออกเลยค่ะ สงสัยมื้อคืนบ่ปากแดง เลยบ่มีแรง สงสัยเย็นนี้ต้อง
เช้าครับ เตรียมตนเตรียมตัวออกเดินทางครับ น้องๆ นุ่งๆ ลูกๆ หลานๆ ก็หาข้าวหาน้ำสู่กันกิน ตอนเช้าก็จะเป็นประมาณนี้ครับ วิถีชีวิตของหมอลำตอนเช้าๆ อากาศเย็นๆ ครับเช้านี้ เช้าครับพี่น้องครับ ฮะ ห่วย นั่นเด้ ผู้ นั่นแม่ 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 นั่งนั่นแม่ เอาดับไฟก่อนลูก ดับไฟก่อน ควันมันนั่น ถืกทีมงาน ผิดอัน ผิดมดลูกพอนะ นี่ล่ะเอาไม้กวาดมาดับไฟก่อนลูก ก็ทีมงานเขาก็ทำการเก็บอยู่ครับ สถานที่กว้างขวางเหมาะดีอยู่ครับพี่น้องครับ ทีมงานเฮ็ดงานบ่ได้บ่เนาะนี่ โอ้บอกพี่บาทเนี่ยมาก่อนหมู่แล้วเฒ่า
บอกเลยนะ
เออ
โทรศัพท์ก็บอกแล้ว เรื่องมาหมด
เดี๋ยวสุมใส่ไฟกองนี่ซะบ่ฮะ ตอนเช้าๆครับทักทายคำสอนศรีสิงห์ครับ สวัสดีพ่อยุทธสวัสดีครับ วันนี้ไปเล่นงานเสียบี้หรือเปล่าครับ น่าจะครับน่าจะ ตอนเช้าๆกับบรรยากาศกลางทงไฮทงนาครับพี่น้องครับ พี่ลาเอาไม้กวาดมานี่จักบาทให้ลูกมาตบไฟจักบาทเนี่ยมันควนใช่นั่น
ดับทางดับ อย่าไปใกล้หลายนั่นน่ะขานั่นน่ะขาคนนั่นน่ะ บัดนี้ควนจังสิบ่เซาอีกอย่างแม่นบ่เจ้าค่ะ
พ่อยุทธพ่อแต้มอยู่บ่เช้านี้ยังบ่ทันเห็นอีพอเลยเมื่อคืนเราไปจังไดบ่เมื่อคืน ทีมงานตอนนี้เก็บเวทีแล้วครับเตรียมตนเตรียมตัวเดินทางต่อครับไปที่
ได้ยักเทียมือแรก
อำเภอรัตนบุรี
จักเทีย
บอกมาโลด
สอดพุ่งจักเทียว่า
ไปบอกพ่อให้ได้ไหม เสียเอ็ด แม่ไปบอกพ่อให้มันกัน ผมเห็นงานบ่ได้ใจสิขาดแล้ว มันก็ควร
น้ำไหลบ่ล่ะกุ้งน้ำไหลบ่ล่ะแต่ว่าเฮากับ
โอ้ยหมูมีบ้านเจ้าภาพงานเจ้าภาพ
บ่พาเราอะ
ปั๊มน้ำมันมื้อนั้น
บ่มีปั๊มน้ำมันให้แวะดอกมื้อนี้
บ่แวะเฮาก็แวะน้องสากันเลยดอก
น้ำบ่ไหลบ่แล้วมันน้ำสกปรกก่อน
มีปั๊มเฮาก็แวะน้องสากันเลย
น้ำเป็นตอนเป็นตอนออกมา
อันใดขึ้นเนี่ย
เออ
พี่น้องมาตลาด นำเบิ่งบอยแบนด์
ผู้ใดเบิ่ง
ผู้สาว
มื้อนี้แต่ละคนดังมา
สวัสดีค่ะ
ผู้สาวมีสองคน เอาผู้สาว
บอยแบนด์มาสมัครงานเสียบขนเลยว่าพอแล้วแต่เห็นผู้เดียวก็รำคาญเจ้าของอยู่แต่
ว่าเจ็บกว่าบ่ทันได้ตื่นเป็นหยังก็เลยสิพาไปสมัคร เอาเต็มแล้วอ้ายเอ้ย หาคนแล้ว มันเต็มแล้ว
ยังสิรู้ยัง
เต็มแล้ว ข้อยว่าจั่งซี้ เขาไม่รับแล้ว มันเต็มแล้ว เต็มแล้วบ่ เต็มแล้ว ข้อยว่าจั่งซี้ เขาบ่รับแล้ว
พีคนหลายบ่จ้า คนก็พอประมาณครับ ประมาณ สิบอกว่าอาญะก็บ่ว่า ว่าอาญะบ่ได้ดอกพี่น้องช่วงนี้ ประคองไปแต่ละงานครับ 2,000 3,000 แม่น แต่ละพื้นที่ พอยุทธแม่ติ่งหนาวบ่จ้า เจนต้อยบูติก
หนาวค่ะ
แต่ว่าอากาศก็บ่ถึงกับหนาวดอก พอดีๆ ล่ะมื้อนี้ พอเย็นดีๆ พอจั่งถือคิงไข่นี่
นี่ล่ะคันดังมาบ่ปานนี้บาดใจ
เออ จั่งซี้ล่ะความดังบ่
นี่แหละเพราะเห็นบ่อยากดัง ห้องแห้งเด้อผู้ใดก็ได้
มาได้หลายคน
เออ มันสิมาเป็นพวงเป็นพัน โอ้ย บ่ไหวดอก คันมาแต่เงินกับมาลัยใครอยู่ บ่เอาเด้อความรัก
เจ้าดังนี่เจ้าก็บ่มีประโยชน์ เขาว่า
เออ มันคือดิ้นแฮง
สู้บอยแบนด์บ่ได้
อยากเป็นตาย้านนะ
ดิ้นแต่ละเทื่อก็ได้ว่าติ ขออนุญาตรับสายเสี่ยนนท์จักบาทหนึ่งสัก